ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมวันนี้ เข้าสวนนะครับในช่วงเช้าหลังจากที่กรีดเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ก็เป็นมีดที่2นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเลาะดูว่า มีดที่2สถานการณ์ การไหลของ น้ำยางในช่วงอากาศที่กำลังดีนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่18องศาเย็นสบายเลยครับ แล้วก็วันนี้เช้านี้ก็จะมาหยอดน้ำกรดนะ ผสมน้ำกรดนะครับ ในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอย่างที่ เกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านจะทราบดีว่า ช่วงฤดูหนาวเนี่ยน้ำเลี้ยงค่อนข้างเยอะนะฮะการผสมน้ำกรดสำหรับ ยางก้อนถ้วยนะครับก็จะมีส่วนสำคัญทีเดียวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยบ่าวโรจน์ใช้น้ำกรดขวดหนึ่งนะครับ ผสมน้ำ5ลิตรนะครับ ก็จะทำให้การหยอดกรด อยู่ในระดับที่แห้งตัวแข็งตัวเร็ว แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าน้ำเลี้ยงมันเยอะนะครับ ก็ต้อง มีการปรับเปลี่ยน ใช้น้ำกรด1ขวดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าน้ำ4ลิตรนะครับ ก็จะทำให้ ยางข้นเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำกรดกันเลยดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะพาเลาะดูนะครับว่า จำนวน ปริมาณการไหลของ ยางในช่วงนี้นะครับแล้วก็อุณหภูมิขณะนี้18องศา19องศาเนี่ย เป็นยังไงมีดที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาผสมน้ำกรดกันก่อนดีกว่าครับผม ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับในขวดใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เทไปเลยครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่บ่าวโรจน์ก็ใช้ ยี่ห้อที่มีอยู่ตามท้องตลาดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบแต่ว่าที่ส่วนใหญ่ที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่ก็เป็นยี่ห้อตามท้องตลาด ซึ่งไม่ได้โฆษณาอะไรจากเขาหรอกครับแต่ว่าก็ใช้ประจำอยู่นะครับ ก็ผสมอย่างนี้นะครับผมต่อ1ขวดก็จะได้ปริมาณ4ลิตรนะครับ4ลิตรกว่าๆ เดี๋ยวเราไปเลาะดู ปริมาณการไหลของน้ำยางแต่ละต้นดูครับว่าช่วงนี้อากาศอุณหภูมิดีๆอย่างเงี้ยนะครับ น้ำยางไหลดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็การผสมกรดจะมีส่วนทำให้น้ำยางข้น เร็วขึ้นหรือไม่ยังไงเราตามไปดูกันด้วยนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นยางเม็ดนะครับ ไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปกตินะครับ อันนี้มีดที่สองนะครับ ต้นนี้ก็ ต้นขนาดเล็กอยู่นะครับ อันนี้ก็ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง การไหลนะครับ ก็ยังไหล โอ้ต้นนี้ ถือว่า ผ่านเลยทีเดียวนะครับมีดที่สองนี่ถ้วยพันซีซีนะครับ เต็มถ้วยเลยครับมีดที่สอง ก็ไหลเต็มหน้าดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ต้นนี้ แถวนี้ดูสิ แถวนี้ถ้าต้นไหนที่เล็กมากๆบ่าวโรจน์ก็จะหยุดกรีดไปเลยนะครับเพราะว่า ให้เวลาเขาพักฟื้นเร็วหน่อยนะครับ มีดที่สองนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มีใบร่วงใส่ถ้วยด้วยนะครับ ต้นที่ไหลก็ไหลดีนะครับ เนี่ยอย่างต้นเล็กๆเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะหยุดกรีดแล้วนะฮะ น้ำกรดพอประมาณครับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ คนครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า บ่าวโรจน์นั้นต้องขออนุญาตนะครับบ่าวโรจน์นั้น ใช้มือเดียวจับนะครับเห็นไหมครับคนแล้วมันแห้งแล้วนะฮะ ไล่ฟองอากาศ นะฮะ แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับก็แห้ง ก็ถือว่าการผสม กรดใน รูปแบบนี้เนี่ย ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวไปลองอีกต้นที่มันไหลดีๆนะครับ ต้นที่มันไหลดีๆดูที่ว่าแบบว่า น้ำยางเต็มถ้วยอย่างเงี้ยนะครับดูสิว่าเป็นยังไงนะครับ ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ ต้นที่มันไหล มีดสองเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ก็คนครับทีนี้ คนเหมือนเดิมครับเนี่ยเห็นไหมครับคนแล้วทีนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับคือการผสมกรดก็มีส่วนสำคัญทำให้ ยางเราข้นไวนะครับ ในช่วงนี้ ไล่ฟองอากาศครับที่นี้ แข็งตัวไวมาก ไล่ฟองอากาศก่อนนะครับ เนี่ยแค่นี้แหละครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่ามีดสองก็โอเคอยู่นะครับ เพื่อนๆทางต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะครับในช่วงนี้น้ำยางไหลดีไหมนะครับ บางคนก็จะบอกว่าหน้าต่ำ ก็ ไหลดีครับใช่ครับ โอ้ต้นนี้ได้เยอะเว้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เซตตัวละ เสร็จละ นะครับโอเคเลยเห็นไหม อุ้ย ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเยอะ คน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  เสร็จแล้วครับ แห้งแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับคือ บ่าวโรจน์ก็ใช้สูตรนี้ในการผสมน้ำกรดนะครับ จากที่บ่าวโรจน์ได้หยอดกรดผ่านไป เสร็จหมดแล้วนะตอนนี้นะผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะกลับมาดูว่า1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็ ยางที่หยอดกรด ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผ่านไป1 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างต้นนี้นะครับ เซตตัวแล้วนะครับ ก็อาจจะมีน้ำเลี้ยง คงเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าจริงๆตอนนี้ยางที่ บ่าวโรจน์หยอดกรดไปก็ เซตตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่า1 ชั่วโมงผ่านไปก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่มันไหลดีๆดีๆ ต้นนี้มันเล็กนิดเดียวนะครับ ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้นนี้นี่ ก็ ถือว่าเหลือ นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ หนืด เซ็ตตัวแล้วนะครับ นี่แหละครับคือ การหยอด การผสมกรด อัตราส่วนที่พอเหมาะนะครับที่พอเหมาะ กับปริมาณ ของน้ำกับ น้ำกรด1 ขวดลิตรนะครับกับ อัตราส่วนของ น้ำ4 ลิตรนะครับที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่ แต่ว่าบางท่านก็จะมีสูตรของแต่ละท่านไปแต่สำหรับสูตรของบ่าวโรจน์ใช้สูตรนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำยางที่ เคย ที่มีน้ำเลี้ยงเยอะๆเนี่ย ก็สามารถเซตตัวได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแข็งตัวได้เวลาเราแกะเราอะไรออกจากถ้วยเนี่ยมันจะแข็งตัวได้ดีนะครับ ก็ลองดูครับเพื่อนๆครับว่า สูตรใครสูตรไหนจะดีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เลือกสรรในสิ่งดีๆ เข้ามาใช้ในสวนตัวเอง นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆในช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้เสียก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ